สวัสดีวันนี้วันที่ 25 ตุลาคม วันนี้เป็นวันแรกที่เปิด ห้าง ONE Bangkok แต่ว่า ยังไม่ได้มาแต่เช้านะตอนนี้เวลา 6:30 แล้ว จากที่วันนั้นที่เคยถ่ายให้ดูสถานี MRT ลุมพินีก็คนน้อยมากเลย วันนี้ก็คือพลุกพล่านมาก ผู้คนมากมายปกติสถานีนี้ไม่น่าจะมีคนพลุกพล่านมากนักนะแต่วันนี้ได้แบบโอ้เยอะเยอะเลย เดี๋ยว ไปดูกัน โอ้โห คนเยอะแยะเลยค่ะ ผู้คนมากมาย อันนี้เราก็ใช้ทางเข้าตรงนี้ได้ละ ONE Bangkok โหคน พลุกพล่านเหลือเกิน ขึ้นมาจาก MRT ก็จะมาโผล่ทางเข้าตรงนี้ซึ่งเป็นส่วนของ อะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าโอ้ ทำเร็วนะเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวาน มาเมื่อวันอะไรอะ อัง พุธเหรอมาวันพุธมั้ง มาวันที่23อ่ะก็เสร็จแล้วนะเนี่ย โอ้ทำเป็นเล่นไป อ้อลืมบอกวันนี้ vlog ด้วย Sony ZV1F นะแล้วก็ติดกับไมค์ ECM G1 กูตายแล้วคนมหาศาลขนาดนี้ ดีนะเราแบบทำการบ้านมาเรากินข้าวที่เทอร์มินอลอโศกให้เรียบร้อยเราค่อยมาสำรวจที่นี่ แต่ว่ามูจิยังไม่เปิดนะ เปิดวันที่1ก็คือวันนี้ยังซื้อไม่ได้วันนี้วันที่25อีก6วันค่อยมากันใหม่ นี่เดี๋ยวไปดูป้าย แล้วมีนิโทริอยู่ข้างๆนะอุ้ยใหญ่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 อยู่นะน่าจะใหญ่กว่าเซ็นทรัลเวิลด์นะ อ๋อเขาเป็น อ๋อ เปิดนะ1 พฤศจิกายน มีร้านอะไรด้วยนี่ Magic Curry ข้าวแกงกะหรี่ นี่ ก็มีนิโทริ เหมือนที่เซ็นทรัลเวิลด์ไหมไม่รู้ เป็นผังร้านเปิดขายแล้วจ้าอู้ใหญ่ใหญ่น่าจะใหญ่กว่าเซ็นทรัลเวิลด์หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้เข้าไปดู อันนี้อะไรอาหารเกาหลี แล้วก็เทมปุระ ยามายะเหรอ โอ้คนเยอะนะอันนี้ซูรุฮะ เดินเลย ซูรุฮะมาก็เป็นโซนอันนี้มันโซนอาหารญี่ปุ่นป่ะมิตสึโคชิ เดปาจิกะคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน โอ้ คนเยอะแยะมากมายอันนี้อะไร เบลน ก็คือคนเยอะมากมาย แต่ว่าทางเดินดูแคบๆป่ะดู ในกล้องมันอาจจะกว้างขวางนะ แต่ความจริงรู้สึกส่วนตัวมันดูทางเดินแคบไปหน่อยนะ เอาจริงๆนะก็ยังงงกับ layout ของห้างอยู่ยังไม่รู้ว่า ต้องเดินอะไรยังไง เดี๋ยวออกไปตั้งหลักข้างนอก กันอีกรอบหนึ่งผมจะไปถ่ายรูปข้างนอกเลย โอ้ คนเยอะผิดกันเยอะแยะเลยนะ มาดูด้านนอกแล้ววันนี้จริงอากาศข้างนอกวันนี้เย็นนะ ตรงนี้มีอะไรด้วยเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆละสำรวจการจราจรหน้าห้างหน่อยสิ จริงๆอ่ะก็แนะนำนะว่า ถ้าไม่ได้อะไรก็นั่ง MRT มาเถอะสะดวกกว่าเยอะเลย นะ เพราะ พระราม 4ข้างหน้าห้างนี่ ก็ระดับหนึ่ง ก็ถือว่ายังไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าก็จะติดทางเข้าห้างอยู่ นะ เมื่อกี้จะเป็นส่วนของ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดินไม่ถูกเลย การจราจรถือว่า พอไหวพอไหวไม่ถึงกับแย่มากครับมันก็รถมันยังวิ่งเคลื่อนตัวได้เห็นป่ะ ปึ๊บ ก็ ยังพอไหว จริงเดินไม่ถูกอ่ะ คนเยอะมากเลยข้างในอะนะข้างนอกก็ ปกติ ที่น่าจะคนน้อยกว่าข้างใน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ส่วนของห้างตัวห้างไม่ใช่ตัวห้างว่าตัวโซนพาเหรดตัวนี้แล้วกันนะ ประตูมันเปิดกว้างแค่นี้เองวะ ก็คือมีคอนเสิร์ตอยู่แล้วเสียงกูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย เสียงไม่รู้เรื่องอย่าว่ากันนะเขามีคอนเสิร์ตอยู่ข้างหน้าเนี่ยคอนเสิร์ตจบพอดี
ชื่อสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับทุกคน
แต่อาจจะไม่ได้อยากฟังเสียงก็ได้นะ
น่าจะเป็นศิลปินเบอร์ต้นๆที่มีโอกาสได้มาร้องที่นี่นะครับ
พี่โอ๊ตปราโมทย์มา
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารัก อาจจะมีบางครั้ง
จริงไอ้ที่คนเยอะๆก็คือ เขาดูคอนเสิร์ตกันอยู่ <laughs> ว่าพอพ้นจากโซนที่เป็นโซนกิจกรรม ก็ถือว่าคนเยอะอยู่ดีแหละ แต่ว่าเยอะแบบระห่ำขนาดนั้นนะ วันนี้ก็คงเดินสำรวจไม่หมดหรอกเพราะเดี๋ยวมีบริเวณ ส่วนข้างนอกอีกบ้างที่แบบน่าสนใจยังไม่ได้เคยไปเดินดูเลย เสียงค่อนข้างดังเลยนะ <laughs> อันนี้น่าจะสงบสุข ขึ้นแล้ว ถามว่าตอนนี้อยู่ไหน อยู่ ONE Bangkok แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนของ One Bangkok เราควรจะอ่าน One Bangkok หรือ One Bangkok ดีล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาจริงๆนะ ตอนนี้ก็คือเดินมั่วมากเลย มี One Bangkok Art Gallery ต้องเดินไปทางไหนวะเนี่ย ดูตรงนี้มันดูแบบ คนน้อยๆแปลกๆ <laughs> เดินไปตรงไหนก็ไม่รู้ ก็คือได้ห้างที่เดินงง ประมาณหนึ่งว่าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วแหละแต่ว่าอันนี้รู้สึกงงมากกว่าเซ็นทรัลเวิลด์อาจจะเพราะว่า ไม่ชินเลยเยอะไม่ชิน layout ของมัน รู้สึก ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ พระด้านนอกนี่เหมือนจะมีคอนเสิร์ตแหละไม่ไป <laughs> คนเยอะเหลือเกิน วกกลับเข้ามาในห้างดีกว่า นี่แล้วก็จะมีสุดยอดทงคัตสึจากญี่ปุ่นมาเปิดด้วยทงคัตสึอาโอกิ นี่มีดนตรีสดด้วย แต่จริงๆนะตอนเนี้ย หาทางที่เข้ามาไม่เจอแล้วเนี่ย จะไปทางไหนดีวะเนี่ย มีเวิร์กตรงนี้ด้วย อีเวิร์กตรงนี้คือตรงไหนอีกเลยเนี่ย คือมันเป็นทางสูงนี้ เข้าได้ใช่ไหมเนี่ย ผู้คนมากมาย มีในส่วนของอันนี้อะไรอ่ะ ปานอาร์ตเหรอหรือพานไม่รู้ อ๋อคุณปานครูปานปานอาร์ตถูกแล้ว อันนี้ออกไปไหนเนี่ย ออกแล้วเข้าได้ไหมเข้าได้แหละ อันนี้คือส่วนไหนวะ อ๋ออันนี้อยู่ด้านนอก พอมาโผล่นี่อันนี้คือทางลงที่เคยลงไปตอนที่มาครั้งแรก แล้วก็มาโผล่เนี่ยข้างนอกนี่ งงทางกันเว้ย แล้วกูก็มาโผล่ ย้อนสอนมั่วมาจนได้ดี งงว่ะ แล้วถ้าขึ้นตรงนี้ล่ะ ถ้าลองขึ้นตรงนี้จะเจออะไร เดี๋ยวเล่นเขาวงกตเนี่ย โอ้ทางงงเหลือเกิน ตรงนี้ก็คือมีคอนเสิร์ตอยู่ พออยู่ด้านนี้ จริง งงทิศมากเลยเมื่อกี้จริงๆแล้วก็ดู
ขอเสียงปรบมือจากทุกท่านให้กับ Thailand น้องๆคอรัส
เมื่อกี้เราก็มองเห็นแต่ตรงนู้นเมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นแล้วเราก็มาเดิน
และ Thailand Philharmonic Orchestra ด้วยนะครับ
มาเลยตรงนี้เฉยเลยงง
นี่ก็คือโชว์เปิดงานของเรานะครับ ซึ่งก็เป็นบทเพลงเมื่อสักครู่นี้ ใช้ชื่อว่า The Heart of Bangkok ครับ เป็นบทเพลงที่ประพันธ์โดยคุณอภิสิทธิ์วงศ์โชตินะครับ ซึ่งก็จะสื่อความหมายถึงความรักและความผูกพันอันเป็นหัวใจสำคัญ ในการที่จะรังสรรค์ The Heart of Bangkok ที่สวยงามครับ
คน เยอะมากเลยนะ
Indeed a wonderful
เดินกลับเข้ามานี่คือ มีร้านช็อปเลโก้ด้วย สมัครแซมาชีตวันแบงคอก คืออะไรก็แล้วเนี่ย มีโรงหนังวันอัลตร้าสปีด แล้วอุ้ยกระเป๋าเดินทางสวยแต่คงไม่ได้เดินทางต่างประเทศเร็วๆนี้ เพิ่งจะไปญี่ปุ่นมาเมื่อต้นปี อ๋อที่ลงไปข้างล่างคือตรงนี้อ๋อเมื่อกี้ที่เดินผ่าน แดดอยู่ข้างบนอ๋อ งงดีแท้นอ วันนี้ก็ยังสำรวจอะไรได้ไม่ค่อยมากนักนะถึงแม้จะเป็นวันเปิดจริงแล้วแต่บางส่วนมันก็ยังไม่เปิด แล้วก็ผู้คนมากมายมหาศาล วันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อน มีโอกาสก็คงยังไงก็มีอยู่แล้วยังไงก็มาซ้ำอีกอยู่แล้วเพราะว่ายังเดินไม่ทั่วเลยแล้วก็ยังไม่ได้เดินตรงสวนเลยเพราะสวนเขาจัดงานมันก็เลยเดินลำบาก โอเควันนี้ปิดคลิปไว้เท่านี้แหละสวัสดีจ้า